คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การเปิดกระเป๋า CryptoWallet ที่ชื่อ Token Pocket ครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งให้เรา ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงสมาร์ทโฟนเราให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดขึ้นมาได้เลยครับนะเมื่อเปิดมาหน้าแรกนะครับ ให้เรากด ตรงด้านนี้ครับ คือปุ่มคำว่าอนุญาตนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเปิดบัญชีใหม่ก็คือกดปุ่มนี้ครับ แล้วก็หน้านี้เลือก chain ที่เราต้องการใช้งานครับ ในที่นี้เราจะเลือก Polygon ครับ เมื่อเรากด chain ที่เราต้องการใช้งาน ระบบก็จะถามเราว่าเราจะสร้างกระเป๋าหรือจะทำอะไรนะครับ เราก็จะสร้างกระเป๋าแล้วก็กดปุ่มสร้างกระเป๋าสตางค์ เมื่อกดเข้าไปครับ ระบบจะให้เราตั้งรหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านต้องเป็น รหัสแปดหลักขึ้นไปนะครับ โดยใส่สองครั้งตรงนี้นะครับ อย่าลืมจดไว้ด้วยนะครับ เพื่อความ ไม่ประมาทหรือจะลืมนะครับ จากนั้นก็ เราก็ กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เสร็จแล้วก็กด สร้างกระเป๋าตังค์นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ หน้าต่อไปให้เราอ่านดูแล้วก็กดปุ่มเข้าใจแล้ว หน้าต่อไปแล้วก็อ่านดูและติ๊กถูกทีละข้อทีละข้อทีละข้อครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างตัวช่วยจำ หน้านี้นะครับ ให้เรากดปุ่มรูปกล้องด้านบนเนี่ยครับ เพื่อให้เรามองเห็นคำศัพท์ สิบสอง วลีในหน้าต่อไปพอเรากดปุ๊บ สิบสอง คำจะปรากฏขึ้นมาครับ สิบสอง คำมีหมายเลขกำกับ หนึ่งถึงสิบสอง ด้วยนะครับ ให้เราจด สิบสอง คำนี้ให้ถูกต้องและก็เรียงลำดับนะครับ ใส่หมายเลขกำกับให้ถูกต้องทุกตัว เมื่อเราจดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดที่ ปุ่มด้านล่างครับ จากนั้นระบบจะให้เรานะครับ ทำการกดปุ่ม เรียงลำดับคำใหม่จากที่เราจดเมื่อกี้นะครับ ก็หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็ไปดูว่าคำที่หนึ่งคือคำว่าอะไรก็จดกดเข้าไปเลยครับ จากหนึ่งถึงสิบสองนะกดเสร็จแล้วก็ ให้กดปุ่มยืนยัน อันนี้คือกดเสร็จแล้วจะถูกต้องนะกดถ้ากดผิดก็กดใหม่ได้นะครับ กดยืนยันครับ จากนั้นถ้าระบบขึ้นมาแบบนี้ก็กดปุ่มเข้าใจครับ ในหน้านี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วให้เรากดที่ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ พอกดปุ่มสีน้ำเงินปุ๊บนะครับ ระบบก็จะมาที่ หน้านี้ครับ มีเหรียญ หลายเหรียญอยู่ทั้ง Polygon และ ยู เอส ดี ที นะครับ นี่คือเราเปิดและตั้งค่ากระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะให้เราใช้งานได้ทันทีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ